เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งอีกครั้ง หลายท่านที่เป็น เอฟ ซี ก็ทราบกันดีอยู่นะครับช่องครูโด่งนอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์มาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับคือ ในกลุ่ม แล้วก็ใน เพจของครูโด่งหรือแม้แต่ ทักทางไลน์มานะครับส่งรูปภาพมาครูโด่งผมไม่เอาถึง สี่แสนหรอกผมขอแค่ แปดหมื่น ก็พอครูโด่งจะเอาไหม พอเราเข้าไปตรวจสอบเราก็เออ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูเลย เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งจริงๆครูโด่งทำคลิปมาอยู่ประมาณสองคลิปถึงสามคลิปเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญของเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญตัวติดของความหายากนะครับเพราะว่าเป็น เหรียญเขาเรียกกันว่าเป็นเหรียญทดลอง เป็นเหรียญทดลองนะครับแต่ก็มีการหลุดรอดออกมาเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่หลายคนไม่เข้าใจ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท คุดเฉียง เหรียญห้าบาทคุดเฉียงนะครับผลิตมามีอยู่สามปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็มียี่สิบสอง นี่นะครับผมเหรียญที่มีมาเข้าเรื่องเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเหรียญที่มีราคาสูงมากมากหลักแสนนะครับในหนังสือประเมินไว้ถึง หกแสน บาทแต่ถ้าเกิดมีก็ซื้อขายกันก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสน เหรียญนั้นก็คือเหรียญห้าบาทคุดเฉียง ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ พศเดียวเท่านั้นนะครับพศเดียวเท่านั้นพศอื่นนี่เล่นกันนะสามสิบบาทสี่สิบบาทเท่านั้นเองพอดีมีในไลน์นะครับแต่ว่าขอสงวนชื่อเอาไว้นะครับมีพี่ท่านหนึ่งส่งเหรียญดูให้ดีนะครับเนี่ยส่งเหรียญเข้ามาแต่ว่าเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแล้วก็บอกว่าครูโด่งผมไม่เอาถึง สี่แสน หรอกผมเอาแค่ แปดหมื่น เท่านั้นเอง ไอเราก็หืมอ่ะก็ถือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็เลยปฏิเสธไปอันนี้คือเรื่องจริงที่นำมาให้ดูให้ชมนะครับเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านคนที่ไม่ทราบจริงๆก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ ประเทศไทยมีคนเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดล้านคนเนี่ย หลายคนไม่รู้เรื่องเหรียญนะครับหลายคนไม่รู้เรื่องเหรียญก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เหมือนกับพระเครื่องนั่นแหละ คนที่เป็นพ่อค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะนำข้อมูล เข้ามาบอกแบบละเอียดหรอก แต่ของครูโด่งนี่ต่างกันเพราะว่าของเราเป็นนักสะสมเนาะแล้วก็ทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมแล้วก็ชี้ให้เห็นจุดไหนผิดปกติจุดไหนไม่ผิดปกติ นี่ครับผมฟังอีกครั้งนะครับเหรียญที่มีราคาสูงคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พศเดียวเท่านั้นนะครับพศอื่นนี่เล่นกันหลักสิบบาทเท่านั้นเองถ้าเก่าๆดำๆดีไม่ดีไม่มีคนซื้อด้วยถ้าเกิดมันบุบมากชำรุดมาก ลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ ถ้าพี่ เข้ามาดูเข้ามาชม ทำความเข้าใจกันนะครับทำไมครูโด่งถึงปฏิเสธ คลิปนี้มีสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.